สวัสดีครับ ร้อยแปด ไทยแลนด์ ดอท คอม ครับสำหรับวันนี้ เป็นเสื้อ ThaiFight หลวงพ่อรวย วัดตะโกอำเภอภาชี พระนครศรีอยุธยา ซึ่ง มีเสื้ออยู่สองแบบ เห็นจุด แตกต่างระหว่างสองสีนี้ไหมครับคือถ้าเป็นสีดำจะเป็นแม่ไม้มวยไทยที่เป็นศอก ทางฝั่งสีขาวก็จะเป็นใช้เข่านะครับ และทุกตัวก็จะมีกล่องมาแบบนี้ ก็ช่วงที่มีการแข่ง ThaiFight หลวงพ่อรวยนะครับก็จะมี เสื้อออกมาจำหน่าย นะครับทั้งที่วัดเชิงเขาสระบุรีหรือที่วัดตะโกดอนย่านางก็จะมี ออกมาจำหน่ายแล้วเราก็จะมี บัตร ThaiFight แบบนี้ เพื่อเข้าไป รับชม ThaiFight ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะดูหยิบเสื้อ ทั้งสองตัวที่เป็นตัวจริงๆมาให้ดูนะครับ อันนี้เป็นสีดำนะครับ เห็นไหมครับก็จะเป็นศอก แม่ไม้มวยไทยศอก แล้วก็ พวกนี้จะเป็นปักหมดเลยครับไม่ใช่สกรีนซักยังไงก็ไม่หลุด ผมมีเสื้อที่เป็น ของโค้ชกรมพละอยู่ตัวหนึ่งเป็นของวอลเล็ตก็ปักแบบนี้ ก็ใช้มา สี่ห้า ปีแล้วก็ไม่หลุดนะครับเป็นแบบนี้ ส่วนที่แขนขวา แขนขวานะครับจะเป็นรูปไก่ แล้วก็มีตัวสิบธงชาติไทยแล้วก็มีหมายเลข คุมแต่ละตัวครับเป็นหมายเลขโค้ดนะครับ นี่ฮะด้านในเป็นปักแบบนี้ ไม่หลุดนะครับ ส่วนด้านหน้า ก็นี่ครับเป็นรูปหลวงพ่อรวยแล้วก็เขียนว่า ThaiFight นี่ครับปักเหมือนกันครับปักไว้ ซักได้สบายๆ แขนซ้ายก็เขียนว่า มวยไทย ThaiFight แบบนี้นะครับ ส่วนที่คอเสื้อ แล้วก็มีป้ายด้านล่างด้วยนะครับแบบนี้ ThaiFight เหมือนกัน เย็บไว้ เย็บติดเอาไว้แบบนี้ อันนี้คือด้านล่างนะครับ ส่วนเสื้อ ThaiFight หลวงพ่อรวย นะครับ เราจะนิยมใส่แบบเปิดปกขึ้นมาแบบนี้ นะครับก็จะเห็น เป็นลักษณะนี้ เห็นไหมครับก็จะเขียนว่า ThaiFight ส่วนด้านคอเสื้อด้านในก็จะเป็นแบบ นี้ครับ ก็จะเป็นผ้าเย็บ เขียนว่า ThaiFight แบบนี้ตรงนี้ก็จะเป็นไซส์อย่างผมใส่ เอ็กซ์ แอล นะครับ ก็จะใส่เปิดคอแบบนี้ เดี๋ยวจะใส่ให้ดู นี่ครับ เปิดคอตั้งแบบนี้แล้วด้านหลังก็จะเห็นเขียนว่า ThaiFight ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็คือโชว์ตัวหนังสือ ตัวหนังสือก็เป็นสีอยู่ใน ในตัวคอปกเดี๋ยวให้ดูรายละเอียด เราจะไม่ใส่แบบนี้ แต่ถ้าแบบไปที่ที่แบบต้องการความเรียบร้อยหน่อยก็พับลงก็ได้ นี่นะครับรายละเอียดปราณีตเลยแหละ ตรงคำว่า ThaiFight ที่อยู่บนปกเสื้อนะครับ นี่ครับ ตั้งปกไว้แบบนี้ อันนี้เป็นสีขาวก็จะมีหมายเลขคุมแบบนี้ เหมือนกันฝั่งขวาฝั่งซ้าย มวยไทย ThaiFight นะครับ เหมือนกัน ซึ่งตัวสีขาวก็จะเหมือนกับตัวสีดำต่างกันแค่ท่าทางของแม่ไม้มวยไทย นะครับด้านหลังซึ่ง สีขาวจะเป็นแบบนี้ เข่าเห็นไหมครับ เป็นเข่า ส่วนอื่นๆก็เหมือนกันเดี๋ยวพลิกให้ดูด้านในนะครับว่าให้เห็นว่าปัก ปัก เป็นงานปัก นี่เห็นไหมอันนี้คือด้านในนะครับซักได้เลยตามสบาย แยกผ้าขาวผ้าสีแค่นั้นเอง เลขทะเบียนคุมโค้ดประจำตัวนี้ก็ เหมือนกันครับเขียนเป็นเลขไทยอยู่ตรงนี้ แขนขวา นะครับซึ่งมีรูป ไก่แบบนี้ นี่ก็เป็นรูปหลวงพ่อรวย นั่นเองครับ ด้านล่างก็เหมือนเดิมครับนี่ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ